สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านต่อเจริญการยางค่ะ จำหน่ายล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์นะคะ มียางใหม่ด้วย พี่ๆสนใจเป็นยางเบอร์อะไรนะคะ แม็กพร้อมยางรุ่นไหนสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะคะ มาพบกันช่วงเย็นเนาะ วันนี้มาเย็นจังเลย ใช่ลูกค้าค่ะนะคะอ่าดีกว่าไม่มาเลยเนาะ จะมาอัปเดตสินค้าเพราะว่าวันนี้มีล็อกโคมาด้วยนะคะ มีล็อกโคมาหนึ่งชุดพี่ๆค่ะ แล้วก็มี อีซูนะคะ Mu X อาร์ เอส มาแล้วลูกค้า มาหนึ่งชุดใหม่มากๆเลยนะคะ ใหม่มากๆเลยก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ ทราบเนาะเผื่อวันหยุดนี้นะคะ อาจจะได้มานะมาชมมาดูหน้าร้านได้เนาะลูกค้าจะได้รู้ว่ามีของแล้วนะคะ แล้วก็พี่ๆหานะคะยางที่มาใหม่เลยโยโกฮาม่าโยโกฮาม่าสองหกห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด มาแล้วนะคะ จากที่หายไปหลายสัปดาห์พี่ๆมาแล้วนะคะล็อตใหม่เลย มาถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาดีราคาเดิม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ลูกค้า สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ด ค่ะโยโกฮาม่า จีโอเลนด้ามาแล้วนะ กระบะรีโววีโก้ตัวเตี้ยโอ้ลูกค้ารีโวพีเรเนอร์เนาะวีโก้ตัวสูงขอบสิบเจ็ดน่ะลูกค้าฟอร์จูนก็ดีหรือจะเป็นค่ายอื่นๆแม็กแตงแม็กอะไรก็ดีนะคะสองหกห้าหกห้าสิบเจ็ด ราคาดีไหมพี่ๆดีเหมือนเดิม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทอืมต้องพูดราคาเต็มนะคะ พร้อมบริการติดตั้งฟรีทุกรายการดังนี้นะคะ เปลี่ยนจุบลมนะลมไนโตรเจนใส่ทวงให้เสร็จสับเลยลูกค้าขานะคะ ใหม่ดูซิสัปดาห์ที่เท่าไหร่พี่พี่ ยี่สิบสองสองสี่เป็นไงใหม่อยู่นะลูกค้าขาใหม่ใหม่นะคะคันนี้ทำอะไรคันนี้เปลี่ยนยางใหม่ค่ะนะเป็นมิตซูบิชิไททันพัทนะของลูกค้าใส่เป็นล้อปาเจโร่มาเนาะล้อรุ่นนี้ยังสวยอยู่เลยลูกค้าขานะคะแม็กรุ่นนี้ยังสวยอยู่เลยทีนี้แม็กสวยแล้วทำไงเปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้นะคะเปลี่ยนเฉพาะยางก็ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นยางโยโกฮาม่านะคะสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด G Olenda จี เก้าสี่ ค่ะนะคะยางเบอร์นี้สเปคนี้ ติดมากับ ปาเจโร่ตัวใหม่ด้วยลูกค้าขานะคะอืมแต่นี้เป็นยางใหม่ยางใหม่นะลูกค้ายางใหม่สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ เหลือชุดเดียวหมดแล้วนี่แหละพี่ๆนะคะ เดี๋ยวมีสินค้าเข้าใหม่น้องจะรีบอัปเดตเนาะนะคะ อ่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไททันพลัสตัวนี้อ่าลูกค้าเรียบร้อยแล้ว นี่เลยนะคะ พรุ่งนี้ร้านเปิดแต่แปดโมงนะคะ วันจันทร์นี้หยุดไหม วันจันทร์นี้ วันจันทร์นี้นะคะไม่หยุดลูกค้าขาวันนักขัตฤกษ์ไม่ค่อยได้หยุดลูกค้าขาหยุดคือ ประจำสัปดาห์คือวันพุธเนาะวันพุธพี่ๆอย่ามานะร้านหยุดค่ะอ่ะไปดูซิล็อกโค ล็อกโคสามหมื่นแปดนะคะอันนี้ยางคู่ตัวเลย สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปดยาง เอ ที แก้มขาวยางใหม่แล้วก็มีนะลูกค้าอันนี้จะเป็นมาคู่ตัวนะคะล็อกโคอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน พี่ๆสามารถเอาล้อเก่าล้อเดิมมาหัก turn เป็นส่วนลดได้นะคะใส่กระบะโตโยต้าพรีไลเนอร์ได้ทุกรุ่นเลยหรือถ้าฟอร์จูนนะคะหากชื่นชอบพี่ๆใส่ได้เช่นกันนะลูกค้าขานะคะนิสสันอเมร่า จองแล้วนะลูกค้าจองยางเนาะยางสวยมากลูกค้าค่ะสวยมากมาติดตั้งพรุ่งนี้เนาะสิบเอ็ด สิบเอ็ดเดือนแปด หกเจ็ดนะคะพรุ่งนี้หนึ่งเก้าห้า หกห้า อาร์ สิบห้านะคะยางแล้วใหม่มากลูกค้าสองห้าสองสี่โอ้ ดีใจแทนพี่เขาเนาะชุดนี้มันใหม่จริงๆลูกค้า Bridgestone Ecopia พี หนึ่งห้าศูนย์ยางสี่เส้นอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะอ่ะล็อกโคไปแล้วล็อกโคปียี่สิบสี่ไหมนี่ ยี่สิบสี่หรือยี่สิบสามลูกค้าเอายี่สิบสี่สัปดาห์ที่สิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบสี่ เธออ่านยังไงสิบเอ็ด สิบสาม สองพันยี่สิบสี่นะคะล็อกโคนะมาได้เลยพี่ๆมีหนึ่งชุดนะคะ อ่ะ อาร์ เอส มาแล้วขายไปเมื่อวานมาอีกแล้วจ้ะมาเติมให้ลูกค้าเนาะ มีหนึ่งชุดนะใครใส่ Highlander ได้เมื่อวานใส่ Highlander ไปนะคะสวยดูโดดเด่นลูกค้าค่ะนะคะก็เพิ่มสีสันในการขับขี่ก็ว่ากันไปนะคะราคาเต็มนะคะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทลูกค้าของเก่าของเดิมหัก turn เป็นส่วนลดได้เพราะว่าบางท่านไม่อยาก turn นะคะใส่ล้อแต่งมาอยากเก็บล้อเดิมไว้อะไรประมาณนี้เนาะ นะพี่ๆสวยมากลูกค้าแล้วพี่ดูยางนะชุดนี้นะคะ อ่ะ ยางชัดไหมชัดสี่เส้นเลยลูกค้าเส้นสีก็คืออยู่ครบชัดทั้งสี่เส้นเลยนะคะสัปดาห์เป็นไงสองหกสองสี่พี่ๆนะคะ แม็กเดอะสวยสวยลายนี้นะคะเวลาวิ่งเนี่ยคือแบบว่ามันออกแนวสปอร์ตเนาะ เฮ้ยตองหลุดตอง เอจับตองไว้ก่อน อย่าเพิ่งไป อุ้ยลูกค้า ตองหยุดหยุดเดี๋ยวออกถนน โอ้ หลุดมาได้ยังไงอ่ะ เหรอ โอ้ตกใจหมดลูกค้าหมาหลุด <laughs> ขอโทษพี่ๆด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหลุด ออกถนนเนี่ยไส้แตกลูกค้าโอ้ตกใจ เมื่อกี้ โอ้หัวใจจะวายพี่ๆแป๊บหนึ่งมาทางนี้ก่อนเดี๋ยวลูกค้าก็ตกใจว่าอะไรอะไรเนี่ยนะคะเออหมาหลุดลูกค้าปกตินะเดี๋ยวเขาวิ่งออกถนนตกใจรถตกใจอะไรแบบนี้ โอ้ย ถึงไหนแล้วเรา เออ เข้าบ้านเข้าบ้านไป เออเข้าบ้าน ไปเลยเข้าบ้านไปนะไปให้พี่ชิดไปส่งให้พี่ชิดไปส่ง อ๋อ มาต่อพี่ๆมาต่อค่ะนะคะเนาะใครมาได้เลยนะคะมีชุดหนึ่งชุดหรือจะเอา Ultimate ขอบยี่สิบมีนี่สามหมื่นห้าเอาของเก่าของเดิมมาหักเทิร์นไปส่วนลดได้นะคะใส่กระบะไฮเลนเดอร์ได้ถ้าตรงรุ่นคือ MU-X Mu เซเว่นใส่ได้ไหมใส่ได้ถ้าเกิดว่าพี่ชอบเนาะแต่ถ้าเกิดว่ารถเราไม่ได้ใหม่มากน้องก็อยากให้แนะนำแบบเออเน้นใช้งานกำลังดีเนาะลูกค้าเอาถ้าเป็นมิวมิวเอ่อ Mu เซเว่นเนาะกระบะไฮเลนเดอร์ที่แบบว่า รถเราไม่ได้ใหม่มากๆพี่ๆนะคะถ้าอยากสวยใส่เลยน้องไม่ว่าแต่ถ้าเกิดว่าเน้นใช้งานน่ะคิดว่าขอบสิบเจ็ดกำลังดีนะคะสิบแปดก็ได้นะคะเอาสิบแปดก็พอถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่มกิมมิคสีสันลูกเล่นนะคะแต่ทั้งนี้ถ้าเกิดลูกค้าชอบไม่ขัดเลยจัดได้หมดนะคะแต่ต้องคำนึงถึงการใช้งานด้วยเนาะลูกค้านะคะองค์ประกอบหลักก็ต้อง นึกถึงการใช้งานเป็นหลักค่านะคะเอาล่ะเพราะว่าล้อเดิมเนี่ยมันก็ ล้อเดิมลูกค้ามันไม่ได้แบบว่าเป็นเหมือน สวยโดดเด่นที่แบบว่ามีลูกเล่นหรือว่าสีสันให้เลือกเหมือนล้อแต่งนะคะหลักๆเลยเรายืนพื้นก็คือเน้นใช้งานเป็นหลักมิตซูบิชิไททันตัวนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทหรือหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนี่แหละลูกค้ารวม turn เพราะว่ารุ่นนี้นะคะมันเป็นยางคู่ตัว Bridgestone ลูกค้าพอไปขอบสิบแปดปาเจโร่มันเป็นยางเอ่อโยโกฮาม่าเนาะตัวนี้จะเป็นยางคู่ตัว Bridgestone ค่ะลูกค้าค่ะนะคะตัวนี้กี่โมงแล้วพี่ๆโอ้นาฬิกาแบตหมด กี่โมงแล้วน่ะหมดเวลางานหรือยังนะคะ พี่จอกี่โมงแล้ว ห้าโมงยัง ห้าโมงแล้วต้องไปแล้วพี่ๆพรุ่งนี้เจอกันนะลูกค้า ห้าโมงแล้วร้านปิดแล้วนะคะเขาจะปิดร้านแล้ว อ่าเขาปิดร้านหนูก็ต้องกลับบ้านแล้วลูกค้านะคะเอานะโยโกฮาม่ามาแล้วนะพรุ่งพรุ่งนี้คือตั้งตรงนี้รอเลยพี่ๆนะสี่เส้นหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทจะยางใหม่ค่ะนะคะมาได้เลยพร้อมแล้วมีโยโกมี Bridgestone นะคะมีโยโกมี Bridgestone เอช ที เอ ที ตัวนี้พร้อมเลยหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นแม็กพร้อมยางก็มีเช่นกันมีให้เลือกหลากหลายหลาย choice มากๆหลายราคานะคะทั้งรถเก๋งยางกระบะยาง พี พี วี เอส ยู วี เนาะลูกค้ามาได้เลยหรือว่าสนใจตัวไหนเพิ่มเติมก็พี่ก็ทักแชทหาแอดได้เลยนะคะขอ location ได้ลูกค้าเปิดตั้งแต่แปดโมงนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจะมารอตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเลยนะมา standby รอค่ะลูกค้าค่ะนะคะขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะขอบพระคุณค่ะ